เปิดหนังสือในช่วงแรกก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมพระพุทธเจ้ามาสอนเรื่องดินน้ำไฟลม มาสอนเรื่องผมเนี่ย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกนี่ไอเราเรียนมาตั้งแต่มัธยมต้นนี้นะ มัธยมปลายเขาก็สอนฟิสิกส์เคมีชีวะเยอะแยะมากมาย อย่างเงี้ย พอบวชมาอีกยังมาสอนเรื่องตาเรื่องหูเรื่องจมูกเรื่องลิ้นอีกนะ มาสอนอะไรเรื่องนี้นะไอเราอยากโน่นอยากจะได้ฌานเขาเหาะเหินเดินอากาศยังไงอะอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่เนี่ยศาสนามาสอนเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายอย่างเงี้ยนะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมศาสนาต้องมาสอนเรื่องนี้ แต่พอได้คำตอบนะคำตอบที่ได้คือเพราะเราไม่รู้จักความจริงนี้แหละ พวกเราจึงเป็นทุกข์กับมัน ไม่ใช่อะไรเลย และแก่นหรือว่าที่สุดของศาสนานี้เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นที่สุดแห่งทุกข์แห่งทุกข์เนี่ย คือการประพฤติปฏิบัตินะผ่านความรู้ความเข้าใจทางคำสอนทางศาสนาเนี่ยจนสามารถดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นความดับทุกข์ได้นี่แหละ คือแก่นของศาสนาจริงๆไม่ได้สอนให้เราเนี่ยไปสรรสร้างอะไรอื่น นอกจากการดับทุกข์ ไม่ได้สอนให้เราสรรสร้างหรือว่าสร้างอะไรให้วิจิตรพิสดารอะไร ไม่ ไม่ได้ฝึกให้พวกเราสามารถมีหูทิพตาทิพหรือว่าเหาะเหินเดินอากาศได้ อย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่กำลังสอนพวกเราให้สามารถดับทุกข์ได้ นี่คือความสำคัญของศาสนา นะ จึงเป็นเหตุว่าทำไมทำไม เราจึงจำเป็นต้องมาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะอันเป็นสัจจะนะอันเป็นอริยสัจนะ เพื่อให้สามารถดับทุกข์ได้ และพอเราสามารถศึกษาปฏิบัติได้นะเราจะสามารถยืนยันคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ว่าพระองค์สอนอะไรกันแน่ นะ และในขณะเดียวกันอาตมาก็ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจอย่างเงี้ย จนสามารถประจักษ์แจ้งแก่ใจว่าอ๋อจริงๆแล้วศาสนาพุทธเนี่ย มีสาระมีสมีความสำคัญ มอบประโยชน์สุขให้กับตนเองได้ และคนอื่นถ้าหากสามารถประพฤติปฏิบัติเรียนรู้ทำความเข้าใจ จนสามารถแจ่มแจ้งแก่ใจของตัวเองได้ก็จะสามารถรับผล อันเป็นผลสูงสุดของศาสนานี้ได้เหมือนกันอย่างนี้นะ เหมือนอะไรเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่พระองค์เข้าถึงก่อน ใครอื่นเนี่ยในสมัยพุทธกาล นะเหมือนกับอัญญาโกณฑัญญะที่เข้าถึงตามอย่างเงี้ย เหมือนกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่สามารถพ้นทุกข์ได้คือเข้าถึงอรหัตผล อย่างเงี้ยเหมือนกับยสกุลบุตรเนี่ยที่สามารถบรรลุอรหันต์อย่างเงี้ย สามารถดับทุกข์ได้ เหมือนกับอรหันตขีณาสพหรือว่าอริยบุคคลตั้งแต่สมัยพุทธกาล จนมาถึงสมัยปัจจุบันนี้นะที่เขาสามารถดับทุกข์ได้ด้วยตัวของตัวเขาเอง ถ้าหากเราสามารถประพฤติปฏิบัติได้เราก็สามารถ นะเข้าถึงเหมือนอย่างเขาเหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน นะ นี่คือความสำคัญ จนเป็นที่มาที่ไปนะที่ จำเป็นต้องมานั่งสอน นะจนถึงทุกวันนี้ <laughs> นะในวันนี้ ซึ่งนะ จริงๆก็เริ่มสอนนะตั้งแต่น่าจะเป็นปีห้าเก้า นะปีห้าเก้า มาจนถึงปัจจุบันซึ่งใหม่ๆก็ไม่ได้สอนญาติโยมถึงขนาดนี้ นะก็สอนเฉพาะพระเณรที่อยู่ในวัดแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ในวัดนะ ไม่กี่คนนะ เจ็ดแปดคนที่อยู่ในวัดเนี่ย สอนกันมาเรื่อยๆจนนะ มาสอนพวกเราในวันนี้นะ เจริญพร